ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะผมพ่อน้องอิมนะครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้มีงานแพ็คของให้ลูกค้านะครับผมแพ็คมะม่วงนะครับ แต่เช้าเลยนะครับผมแต่เช้าเลยนะฮะ วันนี้ก็มีจัดส่งอีก หลายเจ้านะฮะวันนี้นะครับ 5-6 กล่องนะครับผมเดี๋ยวจะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม โอเคครับ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูมะม่วงกันนะครับนี่ครับ มะม่วงนะครับ บ่มสุกนะครับ อันนี้มะม่วงแก่จัดเลยนะครับ เพื่อนๆที่สังเกตเห็นตุ่มไหมฮะนะฮะเป็นตุ่มเป็นเม็ดขึ้นนะครับผม ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับนะเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ แนะนำนะครับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผม เมื่อได้สินค้าได้มะม่วงเราไปแล้วนะครับ แนะนำเอาออกจากกล่องนะครับผมทันทีนะครับผม แล้วก็เอามาวางไว้นะที่ถาดนะครับผม เพราะว่าป้องกันการมะม่วงที่จะสุกมากเกินไปนะฮะ อาจจะทำให้มีการช้ำการเละได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้นะฮะแม่น้องอิมก็กำลังแพ็คของนะฮะ พอดีมะม่วงเราบ่มได้มา2 วันแล้วนะครับ เพื่อนๆนะฮะเราออกจากลังนะฮะแล้วก็ใส่ โฟมนะครับโฟมตะข่ายให้ลูกค้าอย่างดีนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ กล่องบรรจุภัณฑ์นะครับผม เที่ยวนี้จะเป็นของเคอรี่นะฮะไซส์ S นะครับ ก็จำนวนกิโลก็ อยู่ราวๆไม่เกิน5 โลนะครับ ครับ อ๋อ S บวกนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ นี่ครับผม บรรจุภัณฑ์ให้นะครับ ห่อโฟมอย่างดีนะครับเพื่อนๆ ครับลูกค้าท่านไหนสนใจมะม่วงน้ำดอกไม้บ่มสุกนะครับผม จองไว้ก่อนได้นะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวพ่อน้องอิมจะทยอยนะครับจัดส่งมะม่วงนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับผม นะครับ ช่วงนี้หน้ามะม่วงแล้วครับมะม่วงออกนะครับ ออกเยอะครับที่บ้านของพ่อน้องอิมนะครับ นี่ครับ กำลังจัดส่งให้นะครับผมวันนี้นะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะพี่ๆน้องๆนะครับผมที่เข้ามารับชมนะฮะแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาอุดหนุนนะครับผม มะม่วงที่สวนของพ่อน้องอิมนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้พ่อน้องอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ